โรงเรียนจารุศรบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ สิบแปด ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสุชาวดีสุทธิวานิช ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายภานุวัฒน์ฐานชัยยิ่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็นสองระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ตามนโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการป้องกันแก้ไขยาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่ และให้การช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงสร้างสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนจารุศรบำรุง ได้ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งต่อเนื่อง จึงส่งผลให้โรงเรียนจารุศรบำรุง มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว เกิดความยั่งยืนต่อไป ผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประกอบไปด้วย มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนของเราได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ตามโครงสร้างของห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนของเราได้จัดทำการประกาศผล การประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน และได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศทุกเดือนตลอดทั้งภาคเรียน โรงเรียนของเราได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศโรงเรียนให้กับคุณครู บุคลากรนักเรียนได้ เกิดความตระหนัก โดยการจัดประชุมวางแผนคณะครูเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จากสภาพแวดล้อมโดยการปิดป้ายเขต ปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน คณะกรรมการห้องเรียนสีขาวมีหน้าที่การทำงานสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน มีกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน กิจกรรมทบทวนความรู้ กิจกรรมซ่อมเสริมวิชาการ ฝ่ายการงานมีหน้าที่ดูแลความสะอาดและทรัพย์สมบัติ ฝ่ายกิจกรรมได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้ทุกระดับชั้น อาทิเช่น ปลูกผัก เลี้ยงปลาดุก ทำอาหาร ขายเพิ่มทักษะอาชีพ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน คอยดูแลสอดส่องไม่ให้มีพฤติกรรมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ห้องเรียนแกนนำทุกห้องได้เข้าร่วมการทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการบันทึกปฏิบัติงานของนักเรียนแกนนำสี่ฝ่ายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สำหรับมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนของเรามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และมีการจัดทำแบบการเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้แบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน และแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว โดยมีกระบวนการและขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยสาระสำคัญแสดงข้อมูลได้บนระบบออนไลน์ และมีการคัดกรองจำแนกนักเรียน มีรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบรายงานผลคาตัส และรายงานการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา นิสปา ทั้งสองภาคเรียน อีกทั้งได้ประสานหน่วยงานภายนอกเข้ามาให้ความรู้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในหนึ่งปีการศึกษา โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สารยาเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ตัวอย่างเช่น กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมการแข่งขันวิชาการ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละร้อย มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและคำปรึกษาจากปัญหาต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการส่งต่อ ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสพหรือกลุ่มเสี่ยง มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนของเราได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ และจัดทำตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครู และตัวแทนนักเรียนที่ทำหน้าที่ดูแล รับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบเรื่องปัญหายาเสพติด และอบายมุข จะนำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอก ที่รวมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน อาทิ สถานีตำรวจคลองหลวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหมู่ สิบแปด เป็นลำดับต่อไป มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนจารุศรบำรุง ได้ประกาศให้มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการ คำสั่งปฏิบัติงานกิจกรรม โดยกำหนดให้มี หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการพื้นที่บริหาร มีหน้าที่กำหนดนโยบาย และจัดทำแผนปฏิบัติการ คณะกรรมการดำเนินงาน ทีมงานยาเสพติด มีหน้าที่ให้ความรู้ กระบวนการ และประเมินผล สาม คณะกรรมการห้องเรียนสีขาว คือนักเรียนแกนนำทุกห้อง มีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำสี่ฝ่าย คณะครูแกนนำโรงเรียนสีขาว ได้ดำเนินงานให้ความร่วมมือ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินสนับสนุนส่งเสริม การปฏิบัติงาน พิจารณาจัดทำมาตรการลงโทษ มาตรการเสริมแรง และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนจารุศรบำรุง เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน เป็นจุดบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม สามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในการดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนของเรามีวิธีปฏิบัติการที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ด้วยนวัตกรรม กิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต ด้วยกระบวนการ เจ อาร์ เอส Model ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว นักเรียนที่นำความรู้เรื่องยาเสพติดไปปรับใช้ คิดเป็นร้อยละร้อยของนักเรียนทั้งหมด ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ในแต่ละปีการศึกษา แสดงถึงพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จากผลงานรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนจารุศรบำรุง ได้สร้างภาคีเครือข่ายสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลจำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวง โรงเรียนบุญขุบราชบำรุง โรงเรียนวัดกุดหญิงส้มจีน โรงเรียนสังอ่ำวิทยา โรงเรียนวัดกลางคลองสาม ทั้งนี้ได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู และกิจกรรมเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน โดยมีการจัดตั้งห้องศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ภายในห้องศูนย์การสถานศึกษาสีขาว จะมีสื่อการเรียนรู้มากมายไว้ให้นักเรียน ได้เข้าไปศึกษา ค้นคว้าเพิ่มเติม เกี่ยวกับความรู้และโทษของสารเสพติด เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนเข้าไปยุ่ง เกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข